สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำเหรียญโชคเหนือเมฆ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาให้เพื่อนๆชมกัน เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆหันข้าง ก็ จะมีอักขระซ้ายและขวานะครับด้านบนจะเขียนว่าโชคเหนือเมฆ ด้านล่างจะเขียนว่ามหาศิลาสิริจันโท แล้วก็ ด้านขวามือเราซ้ายองค์พระก็จะเขียนว่า เจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูนะครับส่วนด้านขวา นะครับจะเขียนว่าขอให้โชคดี ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น ท่าน ยี่กอฮงนะครับก็เป็น เทพชาวจีนหรือคนที่ยกย่องให้ท่านเป็นเทพชาวจีนนะครับ ก็ลูกหลานชาวจีนนับถือผมก็จะไม่พูดรายละเอียดนะครับเพราะจริงๆยี่กอฮงนี่ก็ต้องบอกว่าจะเด่นทางด้านค้าขายลูกหลานที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็จะนับถือกันมากนะครับเป็นผู้มีพระคุณ กับลูกหลานจีนนะครับก็เหมือน เทพเจ้าต่างๆที่คนจีนนับถือนะครับแล้วก็จะนำ มา สักการะกราบไหว้บูชาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ โชคเหนือเมฆกันนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับเพื่อนๆก็จะมีหลายเนื้อด้วยกันแต่ผมจะพูดถึงเนื้อทองแดงก่อน นะครับเพื่อนราคาที่ผมซื้อเข้ามานี่จะอยู่ประมาณ 1,500 กว่าบาทเพื่อนๆก็พร้อมใช้ถ้าผมจะแบ่งตอนนี้ก็จะแบ่งอยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเลี่ยมมานี่ก็200แล้ว เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าเพื่อนๆปัจจุบันนี้ผมคิดว่ามีเกแล้วนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างปี64นะครับเพื่อนๆเรามาดู เลขนะครับ ที่แกะด้วยเลเซอร์ เราจะเห็นว่าเป็นเลข9079นะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อทองแดงก็ จะค่อนข้างสวยผิวไฟก็บล็อกก็แกะได้สวยงามส่วนด้านขวาเท่าที่ผมดูเนี่ยตรงนี้นะครับซ้ายและขวา ของท่านยี่กอฮงเนี่ยฮะก็จะเป็น โค้ดที่ปั๊มมาจากบล็อกไม่ใช่มาตอกทีหลังนะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมคล้ายๆยัน ปากัวหรือว่ายันโป้ยขวยนะครับก็คือ เป็นเหรียญ ที่เข้าใจว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาชาวสิงคโปร์หรือมาเลเนี่ยนะครับ ที่ ผม พอจะได้รับฟังมานะครับได้ร่วมจัดสร้างนะครับก็เป็นชาวจีนก็ชาวจีนนับถือท่านเยอะนะครับเหรียญรุ่นนี้ปัจจุบัน ต้องถือว่ามีเก๊แล้วเท่าที่ผมเข้าไปเช็คดูใน Shopee หรือ Lazada นะครับเพื่อนๆจะเช่าจะหากันก็ต้องระวังเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้านะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับเป็นเหรียญ หันข้างนะครับแล้วก็จะมี นะครับ อักขระซ้ายขวา นะครับเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญที่ค่อนข้างแกะได้สวย นะครับแกะได้สวยเดี๋ยวผมค่อยๆจะเอียงเหรียญให้เพื่อนๆดูนะเราจะเห็นริ้วเส้นขนแมวต่างๆที่วิ่งตรงพื้นเหรียญนะครับ ก็ผมก็นำมาเลี่ยมเก็บเอาไว้มาดูด้านหลัง เราจะเห็นนะฮะว่าจะมีโค้ดเลเซอร์ ที่เป็นโค้ด แบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนิดนึง เพื่อนๆลองดูนะครับ อาจจะเป็นโค้ดเลเซอร์ลักษณะประมาณนี้ นะ ใช้แกะปัจจุบันนี้ทุกอย่างก็เอาเลเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องหมดนะครับ แกะหมายเลข แต่ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดเพราะปัจจุบันเนี่ย พระเวลาเก๊มาปุ๊บทำมาปุ๊บเนี่ยโรงงานจะเก๊ตามมาหรือมีเก๊ตามมาทันทีเอาเพื่อนๆลองดู นะครับ นี่คือเป็น เหรียญโชคเหนือเมฆนะครับก็คือศิลามหาเฮง ของ นะหลวงปู่มหาศิลาซึ่งต้องบอกว่า เป็นพระที่ในชั่วโมงนี้ถือว่ามาแรงนะครับเพื่อนๆ ถือว่ามาแรง นะครับเพื่อนๆลองดูตามพื้นเหรียญนะ เนื้อทองแดงนะครับ บางองค์ก็จะมีผิวไฟอมมงอมเมือง อมม่วงนะครับสลับเหลื่อมกันไป นะเพื่อนๆลองดูตามพื้นเหรียญ นะ ไม่มั่นใจอย่าเช่าเด็ดขาดนะครับพระทุกสาย เหรียญนี้ถ้าผมแบ่งปันให้เพื่อนๆก็อยู่ที่ 1,800 แล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเช่ามาก็อยู่ประมาณ 1,500 ไปหุ้ม200นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ เหรียญ ยี่กอฮงโชคเหนือเมฆนะครับ ก็เป็นเทพเจ้าแห่งการค้าขายถ้าผมจำไม่ผิด นะ ก็จบอีกคลิปหนึ่งช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างมาทำคลิปนะครับเพื่อนๆ นะครับถ้าชอบถ้าอะไรก็ทักมาได้ตามไลน์ ที่ผม ลงเอาไว้ในคลิปนะใต้คลิปนะครับมาดูที่กล่องกัน นะก่อนจากกันเรามาดูที่กล่อง นะก็จะเขียนว่าโชคเหนือเมฆ ยีนะฮะ ยี่กอหงศิลามหาเฮงมหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ก็พร้อมกล่องนะครับเพื่อนๆนะฮะ ลองดูนะครับ ถ้าพบถ้าเจอไม่มั่นใจอย่าเช่านะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้